ไปโลดไปโลด บ่เห็นนุ่ง บ่เห็นนุ่งแล้วว่าไปบ่มี ว่าจะส่งเสื้อแม่จ้ะ
เออเสื้อแล้วมันก็ขึ้นได้
เสื้อกับสาดกับผ้าห่มหมอน
ที่หลังเดี๋ยว
เนี่ยไอ้ร้ายยังวะ
ก็ได้เออ
จ้า ไก่ก็บอกหา
เอาไก่ไก่
เป็นเอก
เรื่อยมันก่อนคอ
ก็ได้เออ
ไก่ไก่อยากเถ่าจักหน่อย
เอาเลยแล้วมาติดจักหน่อย
ก็ได้เออ ลุกพระพามเออแจ้งละ เออแจ้งแล้วเป็นหมู่มามาแล้วบ้านนี้เป็นจะได้พยาภาพขึ้นนี่นอนรับฝันดีอยู่บ่ แจ้งให้ลูกให้หลานฟังมันเนาะ
ฝันว่าพื้นนี่ทุ่งแขนเขาฟ้าขวนขอกายฝันว่าพื้นนี่จับไฟก่อนฟันไห้แก่เฮ้า เบิดกระบวนแล้วคนเมื่อเจียงหอยๆฝันว่าน้องพี่จับเจ้าเหนียวเอาง่ายเขาก็นอนซะแล้ว
โอ้แสดงว่าพยาภาพฝันดีเนาะเออ นอนรับฝันดีขึ้นเงินไม่ใช่สังกะสีแต่ไม่มีแก่ความสุขความเจริญลูกหลาน เออ ให้ขึ้นให้เกินให้พยาภาพมีความสุขความเจริญนอนรับให้ได้เงินพันนอนพันให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสนเงินไม่ไปได้แก้วมันนี่โตโตหายามาพาน มาหน้าอย่ามาพามีแต่อายุมันคนนี้ไม่ได้ตายเด้อพยาภาพ
เอาขึ้นบันไม่ใส่เข้มกระเพาะห้ามอยู่นี่มีแห้ง
เอายาก
ความทุกข์ความเจริญ
มันแสนเงิน เออมาขับมาพูดให้ลูกกันล้านเนาะ หิวเข่าหิวปลาแล้วเนี่ย อ้าวพยาภาพ ต้องกินเข่าซะก่อนน้ำตาลนี่อยู่ว่าใส่ มาแน่
เขาบ่จัก
พายผู้แคนอ้วน
อ่า
บ่บ่ถึง
เขาบ่จักเขาหาบ่ถาม
ตายดาวล้านเตรียมนำมือเข้าสิ
เขาบ่จักเขาบ่ถามแต่ถามใหญ่แล้ว
อ้าวกินข้าวยังอันนี้ข้าวหวานหวานเนี่ย
อย่าหยอกกันลูก
บ่ได้เบิ่งข้าวเข่า
เออเขาบ่เป็นหยังจังบอกทีหลัง เกิดมาใหญ่รุ่นเขาบ่จัก
เอาดังๆเลย
วันพ่อข้าไม่อยู่เฮือนอยู่ซ่านความเจ็บอะไร ให้มีอายุมันควรยืน
เออ
หมื่นหมื่นปี
แบกห้องเห่าเลยเนาะ
อายุยืนมันมันปีมันปีเอาหลายพะโลเว้ย
วันนั้นใหญ่ยืน ถ้าว่าอยากยืดเนาะ
มันยืน
เอาได้ข้าวน้ำตาลมาซะก่อนยังออกคอยกินคอย
ไปไปแก่มา
เออ ดีแล้วเว้ยมันจังแม่
โอ้เอาใส่หัว
ใครแน่เจ้าใครแน่ตัว
ก็ซุปเปอร์ตีน
ไปแต่ปลาเก๋าไปไป
ไปทางหลังที่ล่ะ
ไปได้ก็ได้
จักเป็ดเพิ่นน่ะเป็น
หน่อยนึงก็บอกเราจังไรเนาะ
เอาก็ยัง
แต่เราทำขา
ตั้งไว้
ไป
ไป
ไปทางหลังผู้ใด
ไปก็ได้บานี้แล้วหลักเอาแล้ว
เอาเองก่อน
จังซั่น
จังแม่
บ่แม่นว่าเอาเหล่ากางูบ่
เออ
กินแท่นไหนเดี๋ยวจะรีบไปกินแท่นอยู่
นี่บ่
ให้กึ่งแก่
ให้แม่แต่พวกเขาถ้าเรากางูนี่เขาเคยเห็นเอง
มาสร้างญาติกว่า
แม่ลูกหลานความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีบ่อึดบ่อยากบ่ให้ขาดให้เขินบ่ให้ทุกข์ให้ยากสร้างลูกลุกขึ้นดีมีแห้งมีความสุขความเจริญ
ไป
ไป
ดอน
ของเพื่อนของข้าอาบานเนี่ยขอให้พระที่เข้าแล้วถูกแขน
มาลงเงา
ของเพื่อนของข้า
ไปไอ้เบิร์ดกูแก้หายไป
เอาไปทางหลังคุณเอาไปให้พวกทางหลัง
เออมาลูก
ตามมาใส่
ตามมาใส่
เจ้าของเฮือน จัตโลธัมมาวัฏตันติยายุวันโนสุขังพลัง ห้วยพ่ายหายอันตรายจะมาเบียดในความเดือดร้อนมาไก่ห่างนี้คอยมีสุขหล่นนั้นนั่นตั้งถือติวหิวหอยหายหายเสียงจะสุมีสมบัติหล่นนั้นนั่นตั้งมุ่นมาจะได้ถูกอย่างหายหลายหล่นแต่สิ่งของให้เรื่องน้องคือน้ำไหลมานั่นเนกให้เป็นเอกดื่มล้นก้นย่องอยู่ทั่วไป ที่ที่ไหนจะได้สมดังมโนหมายทั้งเงินคำมีหลายขดคือกองหลานที่ท่านเรือหล่นที่สงน้ำตรงจะประสงค์ที่ใบสมแห่งนำพระไทย สัพพะพุทธานุภาเวนะสัพพะธัมมานุภาเวนะสัพพะสังฆานุภาเวนะ
กันไงกันหน่อยนั่น
ปลาที่โกกาเถินเอาสร้างลูกคุกขึ้นอยู่ดีไม่แห้งความเจ็บบ่ได้ความไข่บ่มี
ไป
กันหอนเนี่ย ไม่น่าก็อยู่หน้าโลก ดังไผ่
แต่ว่าเนี่ย
ถ้าบ่กินนอนบ่หลับ
ตัดตัวนี้มือ มือ
กินนอนบ่หลับ
เมื่อมา
แม่ออกก่อนมันบ่เหี่ยไปใช้ดอก
หายคนนี้หายคนนี้หายคนนี้ดีกว่าไปดีกว่าไปดีกว่าไป
กับเขาแบบ
บ่เบิดปานนั้นดอกบ่เงินบ่ติด แต่ว่า
ทิฏฐิไซโยไซโยไซโยเขามีไซสนาผาแผ่ขาเสิกศัตรูผู้รักเอาสินมาให้เจ้าเด้อผู้ใบเอาสินมาปันเจ้าเด้อเพิ่นขายคุบมาแลนมาหอยเจ้าเด้อเพิ่นขายขอยขายขาแลนมาสู่เจ้าเด้อเบื้องใต้มีผู้มาซอยเหือเบื้องเหนือเหนือมีผู้มาซอยสาง สองก่อขางมีผู้มาซอยเงินซอยทอง
มา
มั่งสังเหนือสังขารอย่าได้เหี่ยวคนเลี้ยวเห็นเป็นนกแก้วเห็นแล้วสองน้ำ
เดินมามา ค่อยจม
ตั้งกำนันโทสามีโทษความโกรธนั่นขายถิ่นกินหนี้
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกตกไปอยู่ภูเขาล้อฟ้าแม่พญาในต้นในโตไปอยู่คนบ่ตองมีบ่เที่ยวหายหกตกไปตะเว็ดตกนกเขานอน
จะได้มีมาตองสนองน้ำกำไรเหตุอันใดขาไหนให้จะได้สมแห่งปรารถนา สัพพะพุทธานุภาเวนะ
บ่นี้มึงจะได้มาอยู่บ่นี้มึงจะได้เที่ยวตาบางพระเทศโยโตโหตุ
สัพพะธัมมานุภาเวนะสัพพะสังฆานุภาเวนะ
ผมสิสิสิกว่าไกจาตาปากเกดิโนโกโหสังโลไกจาตาปาก
จงเป็นสุขเป็นสุขทุกปาราตีก็ขาเทินอายุดีมีแห้งความเจ็บบ่ได้ความไข้บ่มี ขึ้นบ้านใหม่ใส่ยาเต็มอายุดีมีแห้ง
หายคนนี้หายคนนี้หายคน
ให้คำให้คุณ
เออร้านข่อยก็กำปั่นเขา
นี้ กำเขาดีกดเขาดีกดเขาปุ๊บเอาใส่ใหญ่มาเต็มมาเด้อคนเฮือนคนซ่านจะอ่อนมาอยู่เฮือนอยู่ซ่านขึ้นเฮือนไม่ใส่สังกะสีเต็มมีแต่ความสุขความเจริญ
มา ไปงำ เออสิพูดได้บังคับ
โอ้แต่สังกะสีเนาะบ่ได้ใส่หญ้าเนาะ
ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนึกคิดอย่างใดขอให้ความมุ่งมาปรารถนาคิดเงินก็ได้เงินคิดทองก็ได้ทองนอนหลับมาได้เงินพันนอนพันให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นจะได้เงินแสนแบนมือไปใจกระแจกมันนี่โตโทษหายอย่ามาพาน
ให้คนนี้ให้คนนี้ให้คนนี้ดีกว่าแท้ดีกว่า ความ สุขในร่างกายเด้อความไข่จะได้ความไข่บ่มี
มาหน้าอย่ามาพามีแต่อายุมันควันยืนลอยภาษาพุทธน้องเอ้ยมีความสุขความเจริญ
เมื่อมั่งสังเหตุสังขารอย่าได้เหี่ยวคนเลี้ยวเห็นเป็นนกแก้วเห็นแล้วสองน้ำตั้งกำดับโทสามีโทษความโกรธนั่นขายถิ่นกินนี้จะ
เออขออะไรจักเส้น
พาอยู่พุ่น
ได้มีมาตองสนองนำกำไร เหตุอันใดขาได้จะได้สมแห่งปรารถนาเด้อให้อยู่ดีแห้งให้เป็นผู้รักผู้ดี
อายุมานะตึง อายุมา
เอา
ในขึ้นมาพ่อแม่ได้
ปันปันกันถ่ายนะ
ผู้ได้บักลาเอ้า
ตั้งอยู่บ่พ่อใหญ่เว้าซะ
หูมัน กลายไปทางอื่น
มันสิไปน้ำเจ้า
ไปยัง
ผู้นี่เด้บ่ผู้ไผบ่
บ่แม่นเด้นี่
ยังมาอีกนะ
เขาไม่อยาก
ดูไหม
หมดแล้วตัว
บ่เบิดแล้ว
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกตกไปอยู่ภูเขา
ไปเลย
พูนเพิ่
โลกป่าแม่
ไป
นเพิ่นเอาไปทางนั้น
พญาแต่ต้นโตไปอยู่คนบ่ทองไป
ได้ละ
เพิ่นยังแยกอยู่ทาง
อยู่บ่เที่ยวหายหกตกไปตะเวนตกนกเขานอนวันนี้มึงจะได้มาอยู่วันนี้มึงจะเที่ยวตามมาการเกิดโหตุผมสิริ
เอามาตู้เสียนหนึ่งสิบวกอีเจ๊
เพิ่นนำไปใหญ่
สิกาจะจะไปไปที่เป็นตัวตลอดไป
เศร้าเอา ยัง
ไป
เอาไป ยกไปเอ้า
งมลงก่อนงมลงก่อนเออ หายคนนี้หายคนนี้หายคนนี้ กำเขาดีกดเขาดีกดเขาปุ๊บมาใส่ไงมาเต็มมาเด้อคนมีใหญ่ตอนถึงเพื่อนใหม่ใส่สังกะสีเต็ม
หือ เออเพิ่นสิมี
ไอ้นี่แต่ความสุขความเจริญปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนึกคิดจังไดก็ได้ความมุ่งมั่นปรารถนาเด้อแม่ใหญ่เด้อคิดเงินก็ได้เงินคิดทองก็ได้ทองนอนหลับให้ได้เงินพันนอนพันให้ได้เงินหมื่น
ที่เนาะเออ อ่าให้ มีความสุขความเจริญนำเขาแน่
นอนตื่นจะได้เงินแสนแบนมือไปใจจะแก้วมานี่โทษโทษหายอย่ามาพานมาหน้าอย่ามาพามีแต่อายุมั่นคนยืนเลยภาษาเด้อแม่ใหญ่
เออ ว่า
บ่ต้องงุ้มมือเราบ่ได้กำกับว่าก็เหี่ยวเบิดเลยเว้ย
<laughs>
ว่าก็กำไว้มันก็เหี่ยวแล้วมันกำได้
ของบ่เคยมันแนวนี้ตัว
คนนี้หายคนนี้
เออ
นี่ยังก็ยาผูกแขนคือเก่า
เออดีกดเขาดีกดเขา
ผูกแขนคือเก่าหั่นบ่
เออดีกดเขา
งานวัด
ติดตามนั่นเออน้ำพ่อน้ำแม่
เอ็ ผู้ชายใหม่อยู่หล่อใหม่อยู่
แม่
ว่าไม่บ่
ความห่วงความนี่ปรารถนาสิ่งใด
ดีมีแฮง เออ เลมาเลมา
เอาของเรียนมาสักทีเด้อเออมีหลายๆอยู่
ตามนี้ อยู่ดีมีแห้งครอบครัว
เอ
ผมผู้เดียวนะครับผม
ผู้ชายห้ามกับผมจะคุมผู้ชายครับ
เกิดมาเห็นกันบ่ได้เทื่อเดียว ไปจ่ายแต่สองเทื่อบ่หรือสาม